สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับผมอีกแล้วนะครับ WOODY959 Goodcar นะครับ คันนี้ผมมาขอนำเสนอรถคันนี้เพราะเนื่องจากณตอนนี้ ลูกค้าหลาย ๆ ท่าน กำลังมองหารถรุ่นนี้อยู่ เพราะต่อไปเนี่ยรถรุ่นนี้จะเปลี่ยนไป Macan S แล้วไอ้โทษนะฮะจะเปลี่ยนไป Macan ไฟฟ้าล้วนแล้วนะครับ คันนี้ณตอนนี้คุณมีเงินเนี่ย คุณไม่สามารถที่จะไปจองที่ AAS และได้รถเลยนะครับ ต้องรออย่างน้อยต้องมี 6 เดือนครับ แต่รถคันนี้สภาพเหมือนใหม่ทุกอย่างเหมือนป้ายแดงเลย แล้วเป็นรถศูนย์ AAS นะครับ ยังมี warranty เหลืออยู่นะครับ นะฮะ นี่ฮะผมขออนุญาตพาชมนะครับ รอบๆ คันนี้มีแต่งคาร์บอนมาบ้าง ทั้งภายในนะครับ ภายในก็เป็นชิ้นส่วนคาร์บอนทั้งหมดนะฮะ นี่ครับฝาท้ายครับ กว้างขวางครับ สามารถพับเบาะลงได้นะครับ แล้วก็ใส่ถุงกอล์ฟได้สบายนะครับ คันนี้เป็นตัวที่ออปชั่นเต็มสุดแล้วนะครับ นี่ฮะผมขออนุญาตพาชมข้างในฝั่งคนขับก่อนนะครับ นี่ฮะ เบาะนะครับนี่ครับเป็นคาร์บอนนะครับ อย่างที่ผมบอกนะครับ ลูกค้ามีแต่งมาบ้างนะครับ ตัวนี้เป็นปี 2022 แท้นะครับรถออกเดือน 4 นะฮะมีปั๊มหัวหมอนนะครับ เดี๋ยวเรามารีวิวข้างในกันดีกว่า นี่ครับมาชมข้างในครับคันนี้อย่างที่ผมบอกออปชั่นเต็มแล้วครับนี่ฮะ เลขไมล์เนี่ยน้อยมากๆครับคันนี้เหมือนรถใหม่ป้ายแดงเลยไมล์ 2,697 โลนะครับ เนี่ยฮะภายในสีแดงนะครับนี่ครับ ตัวเนี้ยถ้าเป็นปี 2022 แล้วนะครับ มันจะเป็นแบบ เนี่ยฮะจะไม่มีปุ่มละ จะเป็นแบบออกแนวสัมผัสหน่อยมีปุ่มปรับเสียงท่อนะครับ Sport Exhaust นะฮะ เตือนออกนอกเลนมีครบนะครับนะฮะโหมดมีกล้อง 360 ครับผมขออนุญาตนะครับ นี่ฮะ เป็นไงครับ สามารถกดปรับได้หมดเป็นระบบหน้าจอแบบสัมผัสแล้วนะครับ นะครับเห็นไหมฮะ นี่ครับ บอกเลยว่าคันนี้ออปชั่นดีมากๆนะครับ นะฮะนี่ฮะมีปรับโหมดตรงนี้ได้นะครับเห็นไหมครับที่พวงมาลัยเลยปรับเป็นสปอร์ตนะครับ Sport Plus ท่อก็จะเปลี่ยนเสียงนะฮะเห็นไหมฮะ หลังคาเนี่ยนะครับเป็นหลังคา Panasonic Sunroof นะครับผมขออนุญาตเปิดนะครับ ว้าเป็นไง ไว้ไปเที่ยวโบกมือ bye bye อะไรได้นะครับ คันนี้เปรียบเสมือนรถใหม่ป้ายแดงครับ เพราะว่าอะไรไมล์น้อยมากๆณตอนนี้อย่างที่ผมบอกผมต้องพูดอย่างนี้ก่อนดีกว่า คุณมีเงินเนี่ยคุณไปจองที่ AAS อ่ะ ก็ไม่รู้ว่าจะได้รถเมื่อไหร่ แล้วออปชั่นอย่างเงี้ยยังไงราคาเนี่ยถูกกว่าป้ายแดง ไปหลายแสนมากๆแล้วครับ นะครับผมบอกเลยว่าราคา Macan นะตอนนี้ราคาดีไม่ลง Porsche ทุกรุ่นราคาขึ้นหมดนะครับ อย่างคันนี้ผมบอกเลยใครที่กำลังมองหารถรุ่นนี้อยู่ ไมล์ขนาดนี้คุณหาได้หรือเปล่าในตลาดมีคันเดียวในตลาดแน่นอนครับ นะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตพาชมเอกลักษณ์ของรถรุ่นนี้อย่างหนึ่งคือเวลาสตาร์ทเนี่ยเสียงท่อมันจะเพราะมากๆครับ โอเคเดี๋ยวเราไปชมข้างนอกกัน ครับรถคันนี้นะครับ มาราคานะฮะกับรถสภาพเนี่ยใหม่มากๆนะฮะเหมือนรถป้ายแดงถ้าคุณซื้อวันนี้คุณได้รับรถเลย วันนี้ผมขอแสดงเสนอราคาอยู่ที่ 5,690,000 บาท เท่านั้นลูกค้าเครดิตดีนะครับ ออกรถ0 บาทนะครับดอกเบี้ยณตอนนี้ถูกมากๆครับผมบอกเลย รีบมาเลยครับท่านใดที่สนใจรถรุ่นนี้อยู่และกำลังมองหาอยู่ติดต่อหาผมเลยครับที่นี่ฮะ Woody 959 Goodcar นะครับหรือทุกช่องทางนะครับไม่ว่าจะ Instagram หรือ TikTok นะครับฝากกดติดตามด้วยนะครับและยังไงเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ